ดวงหักล้างความจนห้าราศีหลังจากนี้ชี้ชะตาว่ารวย ดวงดีวาสนารับทรัพย์ เตรียมรวยหนักรับเงินล้าน อันดับหนึ่ง ชาวราศีพฤษภ ดวงการงานมีโอกาสสมหวังเกินความคาดหมาย หากคุณกำลังทุ่มเททำอะไรบางอย่างอยู่ คุณจะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอน การเงินช่วงนี้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างสบายใจ มีโอกาสสมหวังทางด้านการเงิน เงินทองไหลมาเทมา จะมีโอกาสรับทรัพย์อย่างหนัก ช่วงนี้ดวงรวยปรากฏเด่นชัดแล้ว อันดับสอง ชาวราศีพฤษภ ราศีพฤษภ การงานสำหรับคนราศีนี้จะสมหวังในสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝัน แต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของตัวคุณเอง และการที่การเงินของคุณนั้นจะมีโอกาสสำเร็จนั้นก็เกิดขึ้นจากความขยันหมั่นเพียร จะมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ความสุขความสมหวังจะเริ่มปรากฏเด่นชัดขึ้น อันดับสาม ชาวราศีเมษ การงานช่วงนี้คุณกำลังจะทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับงานไปทั้งหมด เหนื่อยหน่อย แต่รับรองว่าคุณจะไม่เหนื่อยฟรีๆแน่ คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แถมการเงินก็มีโอกาสสมหวังเช่นเดียวกัน จะมีเงินทองไหลมาเทมา สองมือของคุณนี้จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเตรียมตัวที่จะโกยเงินรับล้านไว้ได้เลย ความรวยปรากฏเด่นชัด อันดับสี่ ชาวราศีสิงห์ การงานจังหวะนี้ดวงคุณจะปังมาก ยิ่งเหนื่อยยิ่งดี ยิ่งขยันยิ่งสำเร็จ หากรู้อย่างนี้แล้ว ควรรีบลุยและลงมือทำหาเงินอย่างเดียวเลย บอกเลยว่าเศรษฐีหน้าใหม่จะเป็นคุณในไม่ช้านี้ อันดับห้า ชาวราศีกัน การงานมีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับจากใครหลายๆคน เพราะคุณขยันและตั้งใจทำงานมาก การเงินช่วงนี้สามารถหาเงินเข้ามาเรื่อยๆ แบบไม่ติดขัด ความรวยปรากฏเด่นชัด จะมีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม เงินทองจะมากองอยู่หน้าบ้าน หลังจากนี้มีแววที่จะรวยล้นฟ้า อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ